สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผมวันนี้ เดี๋ยวประมาณตอนนี้ก็เวลาประมาณทุ่มครึ่งนะครับผมเดี๋ยวจะไปตลาดบ้านโป่งนะครับ ไปรีวิวเมืองที่ผมอยู่ครับ กันนะครับผมอำเภอบ้านโป่งนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับผม ในตลาดบ้านโป่งเนี่ยจะมีอยู่ซอยหนึ่งนะครับ จะเป็นซอยหอนาฬิกานะครับ ชาวบ้านโป่งเรียกว่าซอยหอนาฬิกาหรือซอยวงเวียนช้างนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีวงเวียนช้างแล้วนะ แต่ที่ยังมีเหมือนเดิมก็คือ คลินิกนะครับที่เยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับเป็นซอยเดียวนะครับที่มีคลินิกแบบเยอะมากเลยโอเคเดี๋ยวผมจะพา ขี่รถไปดูกันนะครับผมว่า ซอยนี้มีคลินิกเยอะจริงไหมนะครับ โอเค
โอเคครับมาผู้ชมเริ่มกันเลยผมก็ เตรียม ขับ เนี่ยขี่เจ้า Suzuki จี ดี ออกจากบ้านแล้วนะครับ อ่าอ่านี่ นี่เป็นบ้านย่าผมนะครับแล้วก็ย่าบ้านกับบ้านพ่อผมนะครับ แล้วก็เป็นพ่อผมกับเพื่อนเขานะครับนั่งคุยกันโอเค เราออกจากบ้านไปเลยไป ตลาดบ้านโป่งนะ โอเค ก็บ้านผมก็ อยู่ตำบลคุ้งพยอมนะครับผม อำเภอบ้านโป่งนะครับตำบลคุ้งพยอมนะครับ ก็ ห่างจาก บ้านนะครับบ้านห่างจากตลาดบ้านโป่งนะครับ ประมาณนะครับหกกิโลนะครับหกกิโลครับหกกิโลครึ่งประมาณนะครับ หกเจ็ดกิโลประมาณนี้นะครับโอเคก็ นี่ครับออกมาก็เลี้ยวขวามาแล้วนะครับ แต่เลี้ยวซ้ายก็ไปได้ครับเลี้ยวขวาก็ไปได้ <coughs> วันนี้ผมเลือกเลี้ยวเลี้ยวขวามาครับ ซ้ายมือก็จะเป็นคลองนะครับ แต่ตอนนี้มันมืดนะครับอาจจะมองไม่เห็น โอเคขอเช็ดกล้องนิดนึง โอเคนะครับผม เอ้ยมีน้องยืนเอ้ยนั่งอยู่ข้าง <coughs> ริมคลอง ขวามือก็จะเป็นโรงเรียนวัดตาลนะครับ แล้วก็เป็นวัดตาลปากลัดนะครับซ้ายมือก็จะเป็นคลองเหมือนเดิม โอ้ตอนนี้ผมก็ ขออภัยนะครับที่ กล้องอาจจะมองไปข้างหน้าไม่ชัดนะครับตรงนี้คือผม แขวนกล้องที่หน้าอกเนาะเดี๋ยวผมนี่ ปรับกล้องนิดนึงโอเค เอาถุงมือขึ้นมาใส่ แต่เป็นถุงมือ <laughs> ถุงมือตัดอ้อย ถุงมือที่ทำงานนะครับผม เป็นถุงมือแบบทำงานแบบ เลอะได้อะไรได้อะไรอย่างนี้ อืม กันกันหนาวนะครับผู้ชมตอนนี้ช่วงนี้มันเป็นหน้าหนาวเนาะ วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่อ่ะ สิบห้าวันอาทิตย์นะครับผมอัดสดๆนะครับเพิ่งอัดวันนี้นะครับวันนี้ก็วันอาทิตย์ที่สิบห้านะครับ ขับรถออกไปประมาณทุ่มครึ่งนะครับ วันอาทิตย์ที่ สิบห้า ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ปลายปีแล้วนะครับ ช่วงนี้หนาวมากนะครับ อุณหภูมิที่สัมผัสจากผิวน่าจะประมาณ สิบเก้า ยี่สิบ ได้อยู่นะครับผม โอเคนะครับ ก็ นี่นะครับ ก็ ช่วงนี้ก็ผ่านบ้านคนนิดหน่อย นะครับ บ้านคนก็ ไม่เยอะมาก แต่ผมก็ชินแล้วนะครับ บางคนมาก็ น่ากลัวนะ เพื่อนๆ บางคน มาก็บอกว่า ทาง บ้านผมน่ากลัว แต่ผมสำหรับผมผมก็ชินเนาะ มันก็ไม่น่ากลัว นี่ซอยนี้เลยเขาเรียกว่าดงมะนาว ซอยดงมะนาว ดงละมุด นะครับ ผมขอจอดแป๊บหนึ่งนะครับ ผมใส่ถุงมืออีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับ ใส่ทำไมก็ไม่รู้เนี่ย จริงๆก็พอทนได้นะ แต่อยากใส่แบบ แอคอะแอคแอคแอคโชว์โชว์ถุงมือ โอเคล้อเล่นนะครับ มันหนาวนะครับ มันหนาวครับ ผมไม่มีถุงมือขับรถนะครับ ตะตะกร้าหลังรถมีถุงมือนี้อยู่ครับ ก็คว้ามาใส่ก่อนนะครับผม โอเค ไปกันต่อ ไปกันต่อ เฮ้ย จี ดี เป็นไงโช้คระบบช่วงล่าง ช่วงล่างนี่คือถือว่านุ่มนุ่มนวลนะครับ นุ่มนวลต้องบอกว่านุ่มนวลมาก ผมชอบมากนะ ผมชอบรถแบบ feel แบบขับสไตล์แบบนุ่มนวล นุ่มนวล คือ รถมีคลัตช์ คือต่อเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเนี่ยความนุ่มนวลมันอยู่ที่มือเราเลยนะครับ มัน รู้สึกมันตอบโจทย์กับผมอะว่าง่ายๆนะครับ ถ้าเทียบกับเอ่อ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ที่ผมขับอยู่นะครับ หลายปีนะครับ มัน Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มัน มันแข็งกระด้างไปนิดนึงนะครับสำหรับผมนะครับ แต่เรื่องของความเร็วมันอาจจะ ทำได้ดีกว่านะครับ จี๊ดจ๊าดนะครับ มี ใต้เบาะนะครับ มีตะกร้านะครับสำหรับเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ มียูบล็อกนะครับ ก็ สะดวกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่แบบนี้ ไอ้ จี ดี หนึ่งร้อยสิบ เอช ยู นี่มันก็ออกแนวแบบหล่อๆเท่ๆหน่อยนะ แต่เรื่องสมรรถภาพรถเนี่ยผมยกให้ซูซูกินะ ผมบอกไปแล้วนะ เรื่องของกรองน้ำมันเครื่องนะครับ สำคัญมากนะครับ สำหรับในระบบอุตสาหกรรมใหญ่ๆนะครับ การหล่อลื่นการระบบระบบเสียดสีของเหล็กนะครับ ต้องมีระบบการหล่อลื่นที่ดีที่ดีนะครับ จี ดี หนึ่งร้อยสิบ ผมก็ขับอยู่ที่ประมาณอ่า หกสิบ เจ็ดสิบ นะครับ แปดสิบ บ้างนะครับ เก้าสิบ นะครับ ก็มีบ้างนะครับ แต่บิดถึงร้อยผมไม่ค่อยได้บิดถึงร้อยนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ขับรถเร็วเท่าไหร่นะครับ ก็จะบอกว่าอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันก็ประมาณ ห้าสิบ กิโลลิตรนะครับ ผมขับได้ประมาณนี้นะครับ ห้าสิบ กิโลลิตรนะครับ เติมน้ำมัน หก ลิตรเนี่ยผมจะวิ่งได้ประมาณ สามร้อยกว่ากิโลนะครับ สามร้อยกว่ากิโลนะครับ สังเกตแล้วนะครับ เติมน้ำมันหกลิตรกว่า หกลิตรกว่า หกลิตร หกลิตร เติมขับทีหนึ่งสามร้อยกว่า สามร้อยกว่ากิโลนะครับ นี่นะครับ ก็ผ่านศาลเจ้าแม่เบิกไพรนะครับ ผมมีหนังกลางแปลงตลอดนะครับ เพราะว่า คนจะมาแก้บนกันนะครับ ทุกคนก็ น่าจะ เคยได้ยินกันบ้างนะครับสำหรับศาลเจ้าแม่เบิกไพรนะครับ ริมน้ำบ้านโป่งนะครับ ที่ มีประวัติเกี่ยวกับจระเข้นะครับ อยู่ที่ศาลเจ้าแม่นี้นะครับ ผม ในสมัยก่อนนะครับ ในสมัยก่อนแน่ก่อนยังมีรอเรือ ก่อนก่อนโอเคขอโทษทีนะครับ โอเค อีกนิดเดียวท่านผู้ชมอีกประมาณแค่สามสองสามกิโลก็ถึงแล้ว สองสามกิโลก็ถึงตลาดแล้วนะครับ เอ่อขออภัยด้วยไม่ได้ใส่เพลงนะ เพราะว่า มัน ติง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 ก็ผมไม่อยากใส่เพลง เพราะว่าใส่ไม่ค่อยเป็นด้วย เออก็ฟังกันไปอย่างนี้แล้วกันก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะ ที่ผม ไม่ได้มีเพลงแบบ คลิปอื่นๆอ่ะ ก็ต้องทำเอาเองอ่ะขอเอาเองได้ไหม ปรุงปรุงปรุงปุ้งปึ่งปึ่งปึ่งปุ้งปุ้งปึ่ง ปึ่งปึ่งปุ้งปุ้งปึ่ง ปึ่งปึ่งปุ้งปุ้งปึ่งอ่าอ่าถอดถุงมือทำไมเนี่ย ถอดถุงมือทำไมอายอายผมอาย อายทำไมก่อนแต่ก็อยากถอดเพราะว่า จะบอกว่ามันไม่ใช่ถุงมือขับรถไงมันลื่นแฮนด์มันลื่นมันจับ มันบิดไม่ถนัดนะครับ อืมก็เลยต้องถอดพอเริ่มเข้าตลาดแล้วมันก็เริ่มอุ่นแล้วไง เริ่มเริ่มเริ่มใกล้ตลาดแล้วใกล้ละใกล้ละใกล้ละ นี่นะครับ สำหรับ ผม ผมขับ จี แล้วมันตอบโจทย์มันเป็นรถที่นุ่มนวลสำหรับคนไม่ค่อยชอบความเร็วมันมีความสุขนะ แล้วแบบซื้อมาในราคามือสองผมซื้อมาแค่ประมาณ หมื่นแปดหมื่นเก้าอ่ะไม่เกินนี้ไม่เกินสองหมื่นอ่ะง่ายไม่เกินสองหมื่นนะ ผมซื้อมาราคาไม่เกินสองหมื่นโคตรคุ้มนะท่านผู้ชม เพราะว่า Honda Wave ผมซื้อมาในราคาสามหมื่นหก Wave ร้อยยี่สิบห้ามือสองสามหมื่นหกโอ้โห สภาพ สภาพแรกๆก็ดีเออ พักเดียวแหละนะครับ โอเคช่างมัน เรามาว่ากันเรื่องตลาดบ้านโป่งดีกว่า เนี่ยใกล้ถึงแล้ว ขวามือเป็นร้านไอติมลุงพร้อมแต่ว่าตอนนี้ปิดไปนานแล้ว แต่ก็อาจจะมีไอติมขายอยู่นะขนมหวานขายอยู่เอ้ยไม่แน่ใจอ่ะ อ่ะมีตัดผมชายด้วยตอนนี้เป็นข้ามสะพานวัดบ้านโป่งนะ นู่นพอข้ามสะพานไปก็เป็นวัดบ้านโป่งเลยนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าสะพานอะไรเฉลิมพระเกียรติอะไรไม่รู้แต่คนบ้านโป่งเรียกว่าสะพาน ข้ามแม่น้ำหน้าวัดบ้านโป่งนะครับผม ผมก็จะข้ามแม่น้ำแม่กลองนะครับ ก็เป็น เลนเลนสวนนะครับเลนสวนนะครับเป็นสะพานไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ตรงนู้นนะครับ ตรงข้ามก็จะมีนะครับ โรงเรียนวัดบ้านโป่งสามัคคีคุณูปถัมภ์นะครับ ถัดไปขวามือโรงเรียนบริหารธุรกิจนะครับบ้านโป่งนะครับ แล้วก็รัตนราชบำรุงนะครับ แล้วก็มีโรงเรียนบ้านโป่งวิทยาคมนะครับผม แล้วก็ซ้ายมือผมนี่ครับ ก็จะเป็นโรงเรียนดุสิตนะครับ ผมอาจจะไม่ถ่ายให้ดูนะครับ เป็นหน้าโรงเรียนดุสิตนะครับแนวเดี๋ยว นี่นะครับ นี่นะครับ หน้าโรงเรียนดุสิตจะมีขายของนะครับ ขายผลไม้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เป็นหน้าโรงเรียนดุสิตนะครับ ซ้ายมือท่านนะครับ จะเป็นโรงเรียนดุสิตวิทยาคมนะครับ ผมเห็นป้ายไหมครับ แล้วก็ขวามือก็จะเป็นอ่า สถานีรถไฟใหม่นะครับ สถานีรถไฟใหม่ของอำเภอบ้านโป่งนะครับ ถนนฝั่งนู้นของสถานีรถไฟนะครับ ก็จะเป็นโรงเรียนนารีวุฒินะครับ แล้วก็ โรงพยาบาลซานคามิโลนะครับผม แล้วก็ โรงเรียนสารสิทธิ์พิทยาลัยนะครับผม แล้วก็ ตรงข้ามโรงเรียนสารสิทธิ์พิทยาลัยก็จะเป็นโรงเรียนฮกเฮงนะครับผม โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายกันตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นวงตรงนี้เมื่อก่อนเป็นวงเวียนช้างนะครับ ตอนนี้เป็นน้ำพุ น้ำพุไปแล้วนะครับ เมื่อก่อนเป็นเป็นวงเวียนรูปช้างนะครับ เป็นช้างเลยนะครับ คนบ้านโป่งเขาจะเรียกกันวงวงเวียนช้าง โอเคนี่ท่านผู้ชมดูดิ คลินิกโคตรเยอะเลยเห็นปะวิสรุต โรคเด็ก คุณท่านผู้ชมดูดูให้ดีนะ ซ้ายมือขวามือ คลินิกเยอะมาก หมอหมออะไรมาก หมออะไรมั่ง นะครับ คลินิกแบบเยอะมากนะครับ ซอยนี้ซอยเดียวนะท่านผู้ชม คลินิกแบบเยอะมาก นะครับ ทั้งคลินิกทำฟันโรคผิวหนังนู่นนั่นนี่นั่นเยอะ จริงๆนะครับ แต่ก็แต่ละคลินิกก็อาจจะเปิดไม่ได้พร้อมกันนะครับ แต่ทั้งซอยนะครับ ผมบอกเลยว่าคลินิกประมาณ อ่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นคลินิกนะครับ ก็เพราะว่า อ่า สงสัยลูกหลานคนบ้านโป่งน่าจะไปเรียนหมอเยอะหรือว่าไงไม่รู้ครับ จึงเปิดคลินิกกันเยอะมากนะครับ ก็ เป็นที่น่ายินดีนะครับ มีคลินิก เยอะ นะครับ ในตลาดนะครับ ของกินก็เยอะเช่นกันนะครับ ในตลาดโป่งนะครับ ใครที่เคยมาเที่ยวนะครับ ก็ เข้ามาคอมเมนต์กันได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นหอนาฬิกาแล้วนะครับ ส่วนซ้ายมือท่านนะครับ จะเป็นไปรษณีย์ นะครับผม ส่วนขวามือท่านก็จะเป็นโรงพักนะครับ เรียกสถานี ตำรวจภูธรนะครับ เออ โอเคนะครับบ้านโป่งนะครับสถานีตำรวจภูธรบ้านโป่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่รอรถเมล์นะครับ ซ้ายมือนั้นนะครับรอรถเมล์นะครับ ขวามือก็จะเป็นที่รอรถเมล์นะครับธนาคารกรุงไทยนะครับ อยู่ขวามือนะครับ โอเคนะครับผมก็ผมก็เลี้ยวขวามานะครับ ตรงนี้ผมก็จะวนกลับแล้วนะครับ ไม่ได้ตรงไปทางโรงพยาบาลบ้านโป่งนะครับ นี่ผมเลี้ยวขวามาทาง โรงเรียนวัดดอนตูมนะครับ แต่ผมก็จะไม่เข้าโรงเรียนวัดดอนตูมนะครับ ไม่ได้ไปทางนั้นนะครับ ผมก็จะเลี้ยวขวาเข้าซอยโคสิตนะครับ ใครมาบ้านโป่งก็น่าจะรู้จักนะครับ ซอยโคสิตก็จะเป็นอีกซอยหนึ่งนะครับที่ มีการ เดินซื้อของกันมีขนมอะไรมีร้าน นั่งกินไก่ทอดไก่ปิ้งชาบู กาแฟบราวนี่ มากมายนะครับผมซอยนี้นะครับ ชื่อว่าซอยโคสิตนะครับผม ใครที่อยู่อำเภอบ้านโป่งก็น่าจะเคยมาซอยนี้กันทุกคนเลยนะครับ ส่วนร้านดังก็จะเป็นร้าน Coffee Please นะครับนี่ร้าน Coffee Please อยู่ซ้ายมือท่านนี่นะครับผม เยื้องๆกับเซเว่นนะครับตรงข้ามกับ นะครับเออเยื้องๆกับเซเว่นนะครับผมโอเคแล้วก็มีนี่ ร้านทองมีเดี๋ยวนี้มีไก่มาขายด้วย โอเคท่านผู้ชมนี่ตรงข้ามซอยนี้ก็จะเป็นโรงเรียนสารสิทธิ์พิทยาลัยเลยนะแต่ว่ามันต้องข้ามทางรถไฟไป นะครับ ผมก็จะเลี้ยวขวานะครับ นี่ เลี้ยวขวานะครับผมไม่ได้เสียดายนะครับวันนี้ไม่ได้ขับพาข้ามทางรถไฟไปนะครับ ก็ นี่นะครับ วนกลับมาที่เดิมนะครับขวามือท่านนะครับเป็นโรงเรียนฮกเฮงนะครับผม แล้วนี่นะครับข้ามสะพานเลี้ยวซ้ายไปนี่ก็จะเจอโรงเรียนสาสิทธิ์นะครับ วัดคริสต์นะครับเดี๋ยวก็จะมีงานนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูงานวัดคริสต์นะครับผม งานคริสต์มาสนะครับที่อำเภอบ้านโป่งนะครับเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันนะครับผม โอเคตอนนี้ก็ขับกลับมาหน้าองค์การโทรศัพท์นะครับ ขวามือท่านนะครับเป็นหน้าองค์การโทรศัพท์นะครับผม ซ้ายมือท่านก็จะเป็นบ้านพักของ เกี่ยวกับทางการรถไฟเขานะครับผม นี่เราก็จะมาเจอ ซอยที่มีน้ำพุเหมือนเดิมนะครับแต่ผมจะตรงไปแล้วนะครับก็กลับบ้านนะครับผม ก็วันนี้ รีวิวให้ดูเท่านี้แล้วกันนี่เป็นไง สถานีรถไฟอันใหม่สวยงามได้ช่างจากพม่ามาทำ ฝีมือโคตรเฟี้ยวเลยผมบอกเลย เออผมจะบอกว่าเออเดี๋ยวขากลับผมก็จะแวะซื้อ อาหารลูกชายนะครับ ที่ ซี เจ นะครับผม ที่ ซี เจ นะครับวันนี้น่าจะมีลดราคานะครับ ซี เจ นะครับ โอเคท่านผู้ชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ ติดตาม สวนธรรมนะครับวิถีท้องถิ่นนะครับผมขอบคุณครับ